สวัสดีครับนักเรียนสำหรับหน่วยเรียนหัวข้อนี้นะครับ ข้อที่ 2.1 เนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับส่วนประกอบและการใช้งานมัลติมิเตอร์นะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักชนิดของมัลติมิเตอร์ก่อน ในปัจจุบันมีอยู่ 2 ประเภทใหญ่ๆนะครับ ตามรูปนี้เป็นแบบที่ 1 เขาเรียกว่าแบบอนาล็อกนะครับอนาล็อกเนี่ยจะเป็นมัลติมิเตอร์ที่ใช้เข็มเป็นตัวบอกค่าต่างๆทางไฟฟ้านะครับ เข็มจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเกิดการบ่ายเบนไป เกิดการเคลื่อนที่ไปหยุดที่ตำแหน่งไหน แล้วก็ให้อ่านค่าตำแหน่งนั้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นชนิดของมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ ดิจิตอลเนี่ยมีข้อแตกต่างจากอนาล็อกก็คือการแสดงผลจะเป็นตัวเลขนะครับ ค่อนข้างจะมีราคาแพงกว่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีความละเอียดในการวัดสูงกว่าแบบอนาล็อกนะครับ เรามาดูส่วนประกอบของมัลติมิเตอร์แบบอนาล็อกกันนะครับ อันแรกเลยนะครับ ด้านบนนี้ก็คือเป็นสเกลนะครับ หน้าปัดนะ เมื่อเข็มมันชี้อยู่ตำแหน่งไหน สเกลตรงนี้ก็จะบอกค่าทางไฟฟ้านะครับ ว่าอ่านได้เท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับก็คือตัวเข็มชี้เข็มเมื่อเราวัดทางไฟฟ้าเข็มจะเกิดการเคลื่อนที่ไปหยุดตรงสเกลนะครับ แล้วก็อ่านค่าทางไฟฟ้า ต่อมาปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะครับ เขาจะเรียกว่าสกรูเพื่อปรับแต่งเข็มชี้ จะใช้ปรับตอนที่เรายังไม่ได้มีการวัดค่าใดๆนะครับ ถ้ามันยังไม่ตำแหน่งมันยังไม่ตรงที่ตำแหน่งที่เลข0ให้เราปรับใช้ไขควงนะครับหมุนปรับค่าให้ตรงกับเลข0ก่อนการใช้งาน ส่วนต่อมานะครับเป็นสวิตช์เลือกย่านวัดนะครับ ตรงจุดนี้มันจะหมุนได้รอบตัวเลย ปรับย่านวัดไปแต่ละจุดนะครับ เราจะวัดอะไร อย่างเช่นเราจะวัดแรงดัน DC โวลต์แรงดัน AC โวลต์วัดค่าโอห์ม วัดค่ากระแสให้เราหมุนปรับมาตำแหน่งนั้นนะครับ แล้วก็ทำการวัดค่า ส่วนประกอบต่อมาครับเป็นจุดที่ใช้ในการต่อจากเข็มมิเตอร์นะครับต่อจากสายวัดนะครับ ออกไปวัดค่าความทางไฟฟ้าต่างๆนะครับ จุดแรกเลยเป็นจุดสายขั้วลบนะครับ หรือเขาเรียกว่าลบคอมตรงนี้นะครับเป็นสีดำจะใช้ต่อสายสีดำอีกเส้นหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าสายวัดสีแดงเป็นขั้วบวกนะครับ รุ่นนี้ก็จะใช้วัดแรงดันมิลลิแอมแล้วก็โอห์มนะครับ จะเอาสายบวกสีแดงมาต่อตรงจุดนี้นะครับ อุปกรณ์ต่อมานะครับ ส่วนประกอบต่อมาคือปุ่มปรับนะ ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าปรับ Zero Adjust นะครับ ก็คือจะใช้ปรับตอนที่เราจะใช้วัดค่าความต้านทาน ถ้าเข็มช็อตกันแล้วยังไม่อยู่ในตำแหน่ง 0 โอห์ม ให้เราทำการช็อตแล้วก็ปรับค่าตรงนี้ให้ได้เท่ากับ 0 โอห์ม ก่อนที่จะใช้การวัดนะครับ ต่อมาเป็นฝาครอบสเกลหน้าปัดก็จะเป็นแผ่นใสที่จะป้องกันไม่ให้น้ำหรือสเกลน้ำหรือฝุ่นนะครับ เข้าไปตรงบริเวณเครื่องวัดบนสเกลทำให้เราไม่สามารถที่จะอ่านค่าได้ ต่อมานะครับเป็นสเกลในส่วนต่างๆ อันแรกเลยเขาเรียกว่าสเกลสำหรับอ่านค่าความต้านทานอยู่ด้านบนสุดเลยนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นโอห์มมิเตอร์นะครับ สีฟ้าสังเกตง่ายๆนะครับ จะมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง infinity นะครับ ต่อมานะครับเป็นสเกลสีดำนะครับ ก็จะมีย่านวัดอยู่ที่ 0 ถึง 250 0 ถึง 200 0 ถึง 50 แล้วก็ 0 ถึง 10 นะครับ ไว้ใช้วัดแรงดันกับค่ากระแสไฟฟ้านะครับ ทั้งกระแสตรงและกระแสสลับ สเกลสีแดงต่อมาที่เขียนว่า C1 ไมโครฟาราดเขาใช้วัดค่าประจุทางไฟฟ้านะครับ สเกลต่อมาใช้บอกค่ากระแสไฟตรงนะครับ LI ของตัว capacitor นะครับ หรือไดโอดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันก็เป็นแรงดันไฟตรง LV นะครับ ต่อมาครับเป็นสเกลที่ใช้บอกอัตราการขยายกระแสของทรานซิสเตอร์นะครับ สเกลสุดท้ายเป็นสเกลบอกค่าตัวเดซิเบลนะครับ หรือใช้วัดความดังนะครับ เสียงนะครับต่อมานะครับเรามาดูย่านการวัดเครื่องมัลติมิเตอร์แบบอนาล็อก จะมีย่านการวัดอยู่ทั้งหมด 4 ย่านนะครับ ย่านแรกนะครับ ACV นะครับ คือวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ จะมีย่านวัดตั้งแต่ 10 ถึง 1,000 ย่านวัดที่ 2 คือวัดค่าความต้านทาน จะมีย่านวัดคืออ่านจากสเกลได้เท่าไหร่แล้วคูณด้วยตัวปรับย่านวัดของเรา มีตั้งแต่คูณ 1 คูณ 10 คูณ 100 คูณ 1K คูณ 10K ย่านวัดต่อมาคือ DC มิลลิแอมวัดกระแสไฟฟ้ากระแสตรง มีย่านวัดตั้งแต่ 2.5 ถึง 250 และย่านวัดแรงดันไฟตรงนะครับ DCV ก็คือมีย่านวัดตั้งแต่ 0.1 ไปจนถึง 1,000 นะครับ ส่วนประกอบของมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ ก็จะมีแผ่นสเกลหน้าปัดเหมือนกันแต่ จะแสดงเป็นตัวเลขนะครับเป็นแบบดิจิตอล นะฮะตัวเลขแสดงผลค่าทางไฟฟ้านี่ก็เป็นบอกว่าค่าทางไฟฟ้าที่เราวัดมีค่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นสวิตช์เลือกย่านสามารถหมุนได้รอบตัวเหมือนกันปรับย่านวัดโวลต์โอห์มแล้วก็ เฮิร์ตซ์แล้วก็แอมป์นะครับ จุดต่อที่จะใช้ต่อกับสายวัดก็จะมีสีดำนะครับก็จะเป็นสายลบนะครับเป็นสายคอม แล้วก็สีแดง ฝั่งขวามือก็จะเป็นโวลต์โอห์มเฮิร์ตซ์ให้ต่อตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็สายสีแดงถ้าเราต้องการวัดค่ากระแสสลับให้วัด ทางด้านเอาสายสีแดงมาไว้ทางด้านนี้นะครับเอามาใช้10แอมป์กับมิลลิแอมป์นะครับ เรามาดูย่านการวัดเครื่องมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลกันนะครับบอกไว้ตามหมายเลขเลยนะครับหมายเลข1ก็คือกระแสไฟฟ้ากระแสสลับ หมายเลข2แรงดันไฟฟ้ากระแสตรง หมายเลข3ใช้วัดค่าความต้านทานไฟฟ้า หมายเลข4ไว้วัดประจุไฟฟ้า หมายเลข5ไว้วัดความถี่ไฟฟ้า หมายเลข6ถึงหมายเลข8นี่จะใช้วัดค่าทางกระแสไฟฟ้านะครับทั้งกระแสตรงและกระแสสลับหน่วยแตกต่างกันนะครับ6ก็คือไมโครแอมป์7คือมิลลิแอมป์8คือแอมป์นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาของหัวข้อ 2.1 นะครับเป็นส่วนประกอบของมัลติมิเตอร์และการใช้ งานต่างแบบเบื้องต้นนะครับ ใช้ให้ถูกต้องต่อสายให้ถูกต้องนะครับเครื่องวัดไฟฟ้าก็ใช้ จุดประสงค์คือไว้วัดค่าทางไฟฟ้านะครับใช้งานให้ถูกต้องไม่ทำให้เกิดความเสียหาย แก่เครื่องมือวัดและก็ต้องมีการบำรุงรักษาอย่างถูกต้องนะครับสำหรับบท หัวข้อ 2.1 นี้ก็จะจบ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราติดตามใน คลิป EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ